ภูเขาที่รายล้อมเต็มพื้นที่ลานสกีสูง ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวโพลน บรรยากาศในเวลาบ่ายของวัน อุณหภูมิกลับลดลงเรื่อยๆ หิมะที่ปกคลุมหนาไปทั่ว ร่างผอมอ้าแขนรับอากาศที่เย็นปะทะเข้ากับใบหน้า แววตาฉายความสนุก ผมชอบอากาศหนาวมากๆ เพราะหน้าหนาวทีไร ผมจะได้เล่นสกี ผมเล่นไม่เก่งเท่าไหร่ อย่าแข่งกับผมเลย อี้ป๋อพูด บอกอีกคน ขณะที่ทั้งคู่ยืนอยู่บนไม้สกี พร้อมกับถือไม้สต๊อกพยุงร่างกายเอาไว้ ด้วยความยากลำบาก ผมไม่ได้มาแข่งกับคุณสักหน่อย ผมแค่ชวนคุณมาเล่นต่างหากล่ะครับ ถ้าคุณไม่เก่งเดี๋ยวผมสอนให้ได้นะ เซียวจ้านพูดบอกอีกคนที่กำลังจมูกแดงเพราะความหนาว ไม่เป็นไร คุณเล่นไปเถอะ ผมเล่นได้ แค่ไม่ชอบเวลามันลง ผมบังคับทิศทางไม่ค่อยได้นะ งั้นไปเจอกันด้านล่างแล้วกันนะคุณอี้ป๋อ เซียวจ้านพูดบอกอีกฝ่าย ก่อนจะค่อยๆไถลตัวออกไป พร้อมกับสกี อี้ป๋อได้เพียงส่ายหน้า พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ เขาเต็มใจมาซะด้วยสิ ถ้าจะปล่อยให้เซียวจ้านเล่นอยู่คนเดียว ก็คงจะดูไม่เหมาะเท่าไหร่นัก เวลาผ่านไปไม่นาน เซียวจ้านก็ค่อยๆพยุงตัวด้วยไม้สต๊อก ยันตัวเดินขึ้นไปบนภูเขาหิมะ ที่เขาแยกกับอี้ป๋อมาก่อนหน้านั้น แต่เขากลับไม่เห็นร่างสูงไถลสกีตามลงมา จึงเดินขึ้นมาดู แต่กลับไม่เจออีกคนซะแล้ว ไปไหนของเขากันนะ เซียวจ้านตัดสินใจเล่นสกีไปตามทาง เขาไถลสกีไปพร้อมกับบังคับไม้สต๊อกไปตามทิศทางอย่างชำนาญ ร่างผอมขึ้นลงอยู่หลายรอบ แต่กลับไม่เจออี้ป๋อเลย เขาจึงตัดสินใจกลับลงไปที่ล็อบบี้ เพื่อรออีกคนอยู่ที่นั่น 2 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว เขาเริ่มรู้สึกกังวลใจขึ้นมา นานไหมครับ กว่าจะปิด ผมไม่เจอเพื่อนผมมา2 ชั่วโมงแล้ว เขาไม่ได้ตามผมลงมาจากด้านบนเลย อีก3 ชั่วโมงได้ค่ะ ยังไงคุณลูกค้าลองติดต่อเพื่อนดูก่อนนะคะ เผื่อจะคลาดกันตอนลงมา ผมติดต่อไปแล้ว แต่ไม่มีใครรับสาย จะเกิดอันตรายหรือเปล่า ช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมครับ ทางเราจะรีบประสานงานให้ รบกวนคุณลูกค้ารอก่อนนะคะ พนักงานพูดบอกกับร่างผอม ที่สื่อสารด้วยภาษาญี่ปุ่น ที่พูดเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เซียวจ้านจึงต้องรีบโทรตามเลขาเหวินให้มาช่วยคุยให้ ท่านประธานครับ เขาว่ายังไงบ้างเลขาเหวิน เซียวจ้านรีบลุกพรวดขึ้น เขาถามเลขาของตนแทบจะทันทีเมื่อเจอหน้า ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะออกไปตามหาแล้ว อีกอย่างก็จะปิดกั้นเส้นทางที่คุณอี้ป๋อกับท่านประธานขึ้นไปเล่นสกีด้วยกันก่อนครับ พวกเขาจะไปกันเมื่อไหร่ ฉันจะไปด้วย ฉันรู้ว่าพวกเราเดินไปทางไหนกันมาบ้าง พูดแล้วร่างผอมก็รีบเดินออกไปสวมชุด เพื่อที่จะออกตามหาหวังอี้ป๋อ เหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็จะมืดแล้ว คุณอี้ป๋อคุณไปอยู่ที่ไหนกันนะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่ ผมขอให้คำอธิษฐานของผมเป็นแบบนี้ตลอดไป หวังอี้ป๋อ แต่ทำไมพระเจ้าถึงไม่สานต่อคำร้องขอจากผมเลย หรือท่านจะพรากผมไป จากคนที่ผมรอมันเนิ่นนาน ผมแค่อยากได้อยู่มองเขาไปตลอดก็พอแล้วสำหรับผม หรือผมไม่ควรรักคนเดียวกันกับแฝดของตัวเอง หิมะโปรยปรายราวกับขนปุยนุ่น ใบหน้าแดงก่ำจากเกล็ดหิมะที่หนาวเหน็บ ตอนนี้ก็มืดแล้ว การตามหาอี้ป๋อก็ดูจะยากเย็นซะเหลือเกิน เซียวจ้านวิ่งตามเจ้าหน้าที่ที่ระดมกำลังออกตามหา คุณอี้ป๋อคุณอยู่ไหนน่ะ คุณอี้ป๋อคุณได้ยินผมไหม เซียวจ้านเรียกหา ส่งเสียงดังไปทั่วบริเวณ ขายาวเดินย่ำอยู่บนกองหิมะสีขาวโพลน ด้วยความยากลำบาก สายตามองกวาดไปโดยรอบ ไฟฉายในมือถูกสาดส่องไปตามต้นไม้สูง พุ่มไม้ใหญ่ที่โดนหิมะปกคลุม บนภูเขาหิมะสูงที่สุด เจ้าหน้าที่ต้องคอยเตือนร่างผอมเอาไว้ ว่าตรงนั้นอันตรายมาก หากขึ้นไปแล้วเกิดตกลงมาอาจจะทำให้บาดเจ็บสาหัสได้ แต่เจ้าตัวกลับขอร้องด้วยดวงตาที่แดงก่ำจนเจ้าหน้าที่ยอมให้เดินตามไป แต่ต้องยืนในจุดที่เจ้าหน้าที่ทำไว้เท่านั้น คุณอี้ป๋อครับ ได้ยินผมไหม ผมเซียวจ้านไง คุณอยู่แถวนี้หรือเปล่า คุณครับ พวกเราเจอหมวก ไม่ทราบว่าใช่ของเพื่อนคุณหรือไม่ เซียวจ้านรีบเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ทันที เมื่อเขาเจอหมวกของอี้ป๋อแล้ว ใช่ใช่ ใช่ครับ หมวกของเขา พวกเราคิดว่าเพื่อนของคุณอาจจะพลาดท่าลื่นเลยตกลงไปห่างจากจุดนี้ก็สูงพอสมควร หมายความว่ายังไงครับ ตกลงไปแล้วยังไง เขาจะปลอดภัยใช่ไหม ตอนนี้พวกเรายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ ตกลงไปอาจจะบาดเจ็บ เพียงแต่พวกเรากังวล บนพื้นที่ที่มีหิมะปกคลุมไปทั่วแบบนี้ เขาจะอดทนต่ออุณหภูมิที่หนาวเหน็บแบบนี้ได้หรือเปล่า สีหน้าแววตาที่กังวลทำให้เซียวจ้านต้องรีบตะโกนเรียกหาอีกคนให้เจอ ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วที่เขาแยกกับอี้ป๋อ มือก็กอดหมวกไหมพรมของอีกฝ่ายเอาไว้แน่น หยินเซ่อได้โปรดเถอะ ช่วยปลุกเขาทีหากเขากำลังหลับ เรียกคุณอี้ป๋อให้ตื่นทีเถอะ ช่วยพี่ชายของนายด้วยนะ ผมต้องหาคุณให้เจอสิ เซียวจ้านรีบเร่งให้เจ้าหน้าที่ค้นหา หากยิ่งช้าอีกคนอาจจะทนไม่ไหว ผมที่กำลังจะสไลด์สกีตามร่างผอมลงไปข้างล่าง แต่ด้วยผู้คนมากมายตรงหน้า ผมจึงค่อยๆเดินขึ้นไปบนภูเขาหิมะ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ แต่แล้วใครจะรู้ว่ายิ่งคิดเยอะไปก็ยิ่งรนหาที่ ขณะที่ผมกำลังจะทิ้งตัวลง ผมที่กำลังจะสไลด์สกีตามร่างผอมลงไปข้างล่าง แต่ด้วยผู้คนมากมายตรงหน้า ผมจึงค่อยๆเดินขึ้นไปบนภูเขาหิมะ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้ แต่แล้วใครจะรู้ว่ายิ่งคิดเยอะไปก็ยิ่งรนหาที่ ขณะที่ผมกำลังจะทิ้งตัวลง กลับต้องเจอกับอุปสรรค เมื่อสกีของผมเปลี่ยนทิศทางไปด้วย skill การเล่นที่ไม่ค่อยดีมากนัก สภาพพื้นที่สูงแบบนี้ทำให้ผมหลบหลีกสิ่งกีดขวางก็คงจะยากเข้าไปใหญ่ ผมจึงได้แค่ปล่อยตัว ก่อนจะกลิ้งฟุบลงไปนอกเส้นทางที่เจ้าหน้าที่ทำการกั้นเขตเอาไว้ ร่างของผมกระแทกเข้ากับอะไรบางอย่างด้วยความเร็วและแรง จนผมรู้สึกแสบแป๊บขึ้นมาบริเวณขาข้างหนึ่ง ผมหลับตาไม่กล้าลืมขึ้น เมื่อพบกับว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าของผม หลังจากร่างกายของผมแน่นิ่ง แต่โชคดีที่ผมยังพอมีสติ แต่รู้สึกหนักบริเวณต้นคอ ลามปวดขึ้นมาบนหัว หลังจากนั้นหูของผมก็เหมือนกับดับไปชั่วขณะ ท้องฟ้าหมุนเป็นวงกลม และผมก็เริ่มง่วงขึ้นมา จนกระทั่งผมฝันถึงเรื่องในอดีต เสียงฝีเท้าของร่างตรงหน้า เดินตรงเข้าไปบนตรอกซอยขนาดเล็ก ผมเดินตามร่างผอมเหมือนลูกแมว เพื่อไม่ทำให้อีกคนสงสัยว่ากำลังถูกโดนตามมาจากโรงหนัง ผมจึงค่อยๆเดินช้าๆ มองดูแผ่นหลังของอีกฝ่ายด้วยรอยยิ้ม แต่แล้วเดินไปได้ไม่ถึงไหน กลับถูกพวกนักเรียนนักเลง ที่พากันตั้งกลุ่ม เพื่อรีดไถเงินเด็กต่างโรงเรียน ร่างผอมที่รีบเร่งฝีเท้าให้ผ่านจากกลุ่มนักเลงนั่น ก่อนจะรีบสปีดวิ่งด้วยความเร็วไปยังหัวมุมของตึก ผมที่ค่อนข้างรู้เส้นทางบริเวณนี้ดี จึงรีบก้าวขาไปยังอีกทาง ข้อมือเล็กถูกผมคว้าเข้ามาหลบอยู่มุมตึกแคบๆ เฮ้ย ผมใช้เสื้อคลุมใบหน้าอีกฝ่ายเอาไว้ เพื่อไม่ให้เขาจำหน้าของผม แน่นอนว่าผมไม่อยากให้เซียวจ้านรู้ว่าผมเป็นใคร อยู่เงียบๆเถอะ ถ้าไม่อยากให้พวกนั้นวิ่งกลับมาลากตัวพวกเราไปซ้อมรีดเอาเงินน่ะ ใครน่ะ นายเป็นใคร วางใจเถอะ นายจะปลอดภัยหากอยู่เงียบๆสักพัก บทสนทนาของผมกับเซียวจ้าน เบาจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของร่างผอม ที่ยืนแนบกับอกของผมอยู่ และถ้าอีกฝ่ายไม่ตื่นกลัวมากจนเกินไป แน่นอนว่าคงได้ยินหัวใจของผมก็คงเต้นแรงไม่แพ้อีกฝ่ายเลย แล้วทำไมต้องปิดหน้าฉันด้วยล่ะ แค่ไม่ถามนายก็จะปลอดภัยนะ เมื่อผมต้องรับบทคล้ายโจรโรคจิตที่ปกปิดใบหน้าไม่ให้เหยื่อจดจำใบหน้าได้ จึงต้องใช้น้ำเสียงที่สุขุมเยือกเย็นให้อีกฝ่ายเกรงกลัว ได้ได้ ร่างผอมยืนนิ่ง ไม่แม้แต่จะขัดขืนเลย ใบหน้าที่โดนเสื้อปกคลุม ผมค่อยๆเปิดเสื้อขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าเพียงครึ่งของเขา ริมฝีปากคล้ายสีของลูกพีช ทำให้สมองของผมมันเริ่มสั่งการ ค่อยๆโน้มลงไปประกบริมฝีปากของเขา ร่างผอมสะดุ้งเล็กน้อย จนผมแปลกใจ เพราะมือของผมที่โอบเอวร่างผอมเอาไว้แน่น ในใจลึกๆก็กลัวว่าอีกฝ่ายจะขัดขืน ตกใจกลัวจนวิ่งหนี เมื่อผมถอนจูบ กลับได้รับเพียงความเงียบ ขอบคุณที่ไม่ขัดขืนนะ ขอให้นายไม่ลืมรอยจูบของเราในวันนี้ ถึงเวลาถ้านายไม่มีใคร ฉันจะกลับมาอยู่ข้างๆนาย คอยปกป้องนายเหมือนวันนี้เอง ร่างผอมยังยืนนิ่งไม่ขยับ ผมไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าเซียวจ้านกำลังคิดหรือรู้สึกอะไรอยู่ บางทีคงกำลังจะตกใจจนพูดอะไรไม่ออก ตอนนี้ปลอดภัยแล้วล่ะ ฉันไปก่อนนะ นายค่อยกลับ หลังจากฉันไปแล้วก็แล้วกัน ผมมองดูนักเรียนพวกนั้นเมื่อมั่นใจว่ามันไม่กลับมาแล้ว ผมรีบเดินออกจากซอยตึก ก่อนจะวิ่งไปจากอีกฝ่ายในทันที รอยจูบเช่นนี้ มันช่างคล้าย เหมือนกับว่าผมกำลังจูบกับร่างผอมอยู่เหมือนวันนั้น คุณอี้ป๋อ คุณได้ยินผมไหม ริมฝีปากนั่นที่กำลังเป่าเข้ามาในปากของผม นี่ผมกำลังฝันอีกสินะ คุณอี้ป๋อ เร็วหน่อยครับ เขาไม่ลืมตาเลย มือผมที่กำลังโดนกุมเอาไว้ ร่างกายผมขยับไม่ได้เลย แต่ทำไมถึงอบอุ่นขนาดนี้ รถแอมบูเลนซ์จอดเทียบหน้าโรงพยาบาล ก่อนที่ผมจะถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉิน ท่านประธานครับ ใจเย็นๆก่อนครับ คุณเองก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ ไปนั่งพักก่อนเถอะครับ เลขาเหวินรีบคว้าท่านประธานของเขาเอาไว้ เมื่ออีกฝ่ายนั้นไม่มีแม้แต่เสื้อคลุมเลยสักตัว เพราะตอนที่เจออี้ป๋อนอนหมดสติอยู่ เซียวจ้านถอดเสื้อกันหนาวห่มให้อีกฝ่าย จนตัวเองนั้นเหลือแค่เสื้อแขนยาวตัวบางๆเพียงตัวเดียว คุณอี้ป๋อถึงมือหมอแล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ไม่ได้ ฉันต้องไปรอเขา ท่านประธาน เดี๋ยวคุณก็ไม่สบายไปอีกคนนะครับ เลขาเหวินพูดเสียงดังขึ้นเล็กน้อย แต่กลับไม่ได้ผล เซียวจ้านวิ่งไปรอร่างสูงอยู่หน้าห้องฉุกเฉินที่กำลังขึ้นแสงไฟสีแดงอยู่ด้านหน้า เสื้อคลุมถูกคลุมลงลาดไหล่บางของร่างผอม เมื่อเลขาเหวินสังเกตได้ว่าอีกคนกำลังยืนปากซีดด้วยความหนาว เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง อี้ป๋อก็ถูกส่งตัวเข้าไปยังห้องพักฟื้นพิเศษเพื่อเฝ้าดูอาการ เนื่องจากร่างกายของเขาถูกแช่แข็งด้วยความเย็นนานเกินไป ไหนหมอบอกว่าพ้นคืนนี้ไปแล้ว ถ้าไม่มีปัญหาอะไรคุณจะฟื้นไง เนื่องจากร่างกายของเขาถูกแช่ด้วยความเย็นนานเกินไป อาจจะช็อกเพราะเลือดไหลเวียนไม่ปกติก็ได้ ไหนหมอบอกว่าพ้นคืนนี้ไปแล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรคุณจะฟื้นไง เซียวจ้านมองไปยังนาฬิกาที่แขวนอยู่บนผนังห้อง นี่ก็ 5:00แล้ว แต่อี้ป๋อกลับไม่ขยับตัวเลย อาการของอี้ป๋อจะว่าหนักก็คงจะเจ็บหนักมากอยู่ ข้อเท้าที่ฉีกเป็นแผล จนได้เย็บไปหลายเข็ม เพราะโดนก้อนหินบาดลึก ทำให้เกิดเป็นแผลฉกรรจ์ ท้ายทอยที่โดนฟาดเข้ากับของแข็งแบบนั้น ทำให้หมดสติโดนเย็บปิดแผลไป2 เข็ม นอกนั้นก็เป็นแผลถลอกตามใบหน้าและลำตัว เสียงครางในลำคอของคนบนเตียง ทำให้ร่างผอมรีบหันไปมอง คุณอี้ป๋อคุณฟื้นแล้วเหรอ คุณหนาวเหรอ เซียวจ้านดึงผ้าห่ม รีบคลุมให้กับอีกฝ่าย เมื่อเห็นว่าอีกคนขยับกายไปมาหาไออุ่น อุ่นพอไหมเดี๋ยวผมไปบอกหมอนะ ไม่เป็นไร มือหนาค่อยๆยื่นไปหาร่างผอม คุณจะเอาอะไรครับว่าไง บอกผมได้นะ คุณเจ็บตรงไหนไหม เซียวจ้านยื่นมือไปจับอีกฝ่าย นั่งลงเถอะ เสียงแหบพร่าเอ่ยขึ้น ขอให้อีกคนนั่งลงบนเตียงกับเขา ว่าไงคุณ หนาวมากเลยเหรอ เซียวจ้านเอ่ยถาม ก่อนจะถูกอีกคนดึงตัวลงมานอนข้างๆ หนาวสิ คุณอย่าเพิ่งขยับไปไหนได้ไหม ผมอยากรู้ว่าคงไม่ได้ฝันไปน่ะ ถึงแม้จะตกใจกับสิ่งที่อีกคนทำ เซียวจ้านก็ทำได้แค่ ปล่อยตัวไปตามที่อีกฝ่ายได้ขอ เปล่านี่ คุณไม่ได้ฝันหรอก อุ่นขึ้นมาแล้วจริงๆ อีป๋อเอ่ยออกมา มือหนาก็โอบรอบเอวอีกคน คุณเจ็บตรงไหนหรือว่าหิวน้ำไหม เซียวจ้านเอ่ยถาม อยู่ในอ้อมกอดของอีกคนใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน ผมต้องการแค่คุณ หลังจากร่างสูงพูดออกมา ร่างผอมก็ทำได้แค่นิ่ง กลายเป็นหมอนกอดของอีกฝ่ายไปโดยสิ้นเชิง เซียวจ้านรับรู้ถึงลมหายใจที่สม่ำเสมอของอีกฝ่าย อี้ป๋อคงหลับไปแล้ว ร่างกายที่ดูอ่อนเพลีย ใบหน้าที่ป่วยๆแบบนั้น ไม่ชินเอาซะเลยแฮะ นึกกลับไปตอนที่เจอร่างสูงในสภาพนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงแบบนั้นแล้วก็ อดรู้สึกโล่งใจขึ้นมา คิดว่าดีแล้วที่ปลอดภัย ตอนที่เขาได้ตัดสินใจผายปอดและปั๊มหัวใจ มันเป็นช่วงเวลาที่หนักอึ้งจนทำอะไรไม่ถูก ร่างกายเหมือนโดนฉุดรั้ง ขาทั้งสองข้างเหมือนโดนถ่วงด้วยเหล็ก ขาชาจนก้าวไม่ออก แต่เมื่อดึงสติกลับมาได้ สภาพของอี้ป๋อที่โดนหิมะปกคลุม ทำให้ใบหน้าขาวซีดจนน่ากลัว เลือดบริเวณบาดแผลก็เกลอะกรังแข็ง กลายเป็นลิ่มเลือดเมื่อโดนความเย็น ไวทันความคิดในตอนนั้นก็คือ รีบถอดเสื้อโค้ทของตัวเองไปคลุมให้อีกคน ก่อนจะเรียกชื่ออีกฝ่ายด้วยความเป็นห่วง เป็นครั้งแรกที่เซียวจ้านรู้สึกขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อีกฝ่ายไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านี้ การต้องพบเจอหรือต้องผ่านความเป็นความตายมาแบบนั้น เซียวจ้านเองก็รับรู้ได้ ถึงแม้ตัวเราเองไม่ได้รู้สึก แต่คนรอบข้างคงปวดใจมากไม่น้อยเลย เขาเข้าใจความรู้สึกของพ่อกับแม่ในช่วงเวลาที่หดหู่ใจแบบนั้น เซียวจ้าน สำหรับเซียวจ้านแล้วเขานับว่าโชคดีมากจริงๆ หลังจากที่เฝ้าคิดแต่เรื่องต่างๆมากมายอยู่ในหัว ร่างผอมก็ผล็อยหลับไปในยามที่ฟ้าเริ่มจะสว่างแล้ว สหรัฐอเมริกา ทางจีนส่งข่าวมาบอกว่าอีกไม่กี่เดือนห้างสรรพสินค้านั่นกำลังจะขยายสาขา เพราะเพิ่งเซ็นสัญญาคู่กับนักธุรกิจที่ญี่ปุ่นได้ไม่กี่วันมานี้ครับ คาดว่ากำลังจะเจรจาเรื่องการตกแต่งภายใน เพราะห้างที่ญี่ปุ่นถูกลูกชายของเธอเทคโอเวอร์ไว้ได้ ชายวัยกลางคนทำได้แค่ถอดใจ เขาคงชะล่าใจมากจนเกินไป ท่านจะให้ผมสั่งลงมือเลยไหมครับ คงต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุด เดือนหน้าเมียฉันก็จะกลับจีนไปหาลูก ถึงตอนนั้นคงจะจัดการอะไรได้ไม่ดีนัก แต่ตอนนี้ลูกชายท่านตามสืบเรื่องคดีอยู่ และตอนนี้ก็สนิทกับลูกชายของเธอเกรงว่า ไม่เป็นไร จะว่าไปมันเป็นคราวดวงซวยของหยินเซ่อเอง หากอี้ป๋อจะซวยไปด้วยก็คงช่วยอะไรไม่ได้แล้ว หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับการกำจัดครอบครัวเซียว เพราะเรื่องราวในอดีต เขายังคงจำฝังใจ ถึงแม้อี้ป๋อจะถูกเขาเลี้ยงดูมาตั้งแต่สมัยเรียน เพราะว่าย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา แต่เจ้าลูกคนนี้ก็ไม่เคยมีทีท่าว่าจะไม่เชื่อฟังเขาเลยสักนิด จนหยินเซ่อมาจากไป อี้ป๋อทำเอกสารขอลาออกจากการเป็นนักสืบ ในหน่วยข่าวกรองจากทาง CSI ของสหรัฐอเมริกา ถึงแม้จะเป็นเพียงหน่วยลับเฉพาะกิจ แต่ละครั้งที่ออกทำงาน อี้ป๋อถือเป็นชาวเอเชียที่ถูกชื่นชมในฝีมือการสืบคดีดังๆมากมาย ก่อนหน้าที่จะเข้ารับตำแหน่ง เขารับการฝึกฝนด้านการต่อสู้มานับไม่ถ้วน การได้รับตำแหน่งหัวหน้าในเวลาอันรวดเร็ว ถือว่าอี้ป๋อเก่งมากๆ หลังจากทำเรื่องลาออก เขาก็ได้จัดตั้งสำนักงานนักสืบเอกชนในประเทศจีน เพื่อกลับมาสืบคดีของน้องชายตัวเอง พร้อมกับทำหน้าที่คอยปกป้องคนที่เขารักมาตลอด10 กว่าปี โชคชะตามักเล่นตลกกับคนที่เจอมรสุมชีวิตเสมอ แม่ของอี้ป๋อที่ยืนฟังทุกบทสนทนาของสามีตนกับลูกน้อง ทำได้เพียงแค่ปิดปากร้องไห้ออกมา เธอรู้ดีว่าสิ่งที่ทำให้สามีเธอคับแค้นใจ คือครอบครัวของผู้หญิงคนนั้น ที่สามีคอยบอกว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนกันสมัยเรียน มันไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว เธอทราบมาว่าสามีของเธอชอบพอกับผู้หญิงคนนั้น และความจริงที่ทำให้เธอเจ็บปวดหัวใจ ผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ของเพื่อนลูกชายของเธอเอง เธอยังจำได้ดีในตอนที่หยินเซ่อพาเด็กผู้ชายคนนั้นมาเล่นที่บ้าน สามีอยากจะกำจัดใครเธอไม่สน แต่เขาพูดออกมาได้ยังไง ว่าการที่หยินเซ่อจากไปเป็นเพราะว่าความซวย เธออยากกรีดร้องและถามออกไปว่าทำไมสามีของเธอถึงพูดอะไรแบบนี้ ทว่ายิ่งโวยวาย เธอคงโดนกักขังเอาไว้ที่นี่ คิดได้อย่างนั้น เธอก็รีบวิ่งเข้าห้องนอน ก่อนจะต่อสายหาลูกชายของเธอเอง หวังว่าลูกชายเธอจะช่วยเธอได้ และจะระวังตัวเองให้มากกว่านี้